รายการ Show Me Your Kids ในช่วง Kiddy Trip วันนี้นะครับ แก๊ง Kiddy Time ของเรามาอยู่กันที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย และเราเลยมาเริ่มต้นทริปนี้แต่เช้า ด้วยการตักบาตรข้าวเหนียว ซึ่งเป็นวิถีชีวิต และวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวเชียงคานทำกันมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ โดยเวลาที่เหมาะสมในการตักบาตรข้าวเหนียวก็คือตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้าครับ จะมีชาวบ้านมาปูเสื่อจับจองพื้นที่ใส่บาตรไปตลอดแนวถนนชายโขง หรือถนนคนเดินเชียงคานที่เรารู้จักกันนี่แหละครับ โดยนักท่องเที่ยวก็สามารถร่วมทำบุญใส่บาตรข้าวเหนียว ร่วมสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามนี้ได้ในช่วงบริเวณนี้ครับ
สวัสดีค่ะ อันดาค่ะ ปันค่ะ สตาร์ทครับ
ฟาร์มครับ
เฟสครับ ปุณครับ
เรามาเริ่มต้นทริปวันนี้ด้วยการตักบาตรข้าวเหนียวกันนะคะ
นี่เป็นครั้งแรกของผมเลยครับ ที่ได้มาใส่บาตรข้าวเหนียวแบบนี้
รู้สึกอิ่มบุญอิ่มใจ อย่างบอกไม่ถูกเลยครับ
เราตักบาตรข้าวเหนียวกันเสร็จแล้วไปไหนกันต่อดีอะ
นั่นสินะมาถึงเชียงคานจังหวัดเลยทั้งที เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนดี เอางี้ไหม ไหนๆเราก็เริ่มต้นด้วยวัฒนธรรมแหละ เราไปท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมกันไหม
โอ้ ดีมากๆเลยครับ เพราะที่เชียงคานจังหวัดเลย เขาก็มีวัฒนธรรมที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อย แต่ก่อนที่จะไปตรงนั้น ขอกลับมาพูดถึงเรื่องการตักบาตรข้าวเหนียวกันสักนิดนึงนะครับ ตักบาตรข้าวเหนียวเชียงคานจังหวัดเลย ถือว่าเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างของเมืองเชียงคานเลยนะครับ เมื่อนักท่องเที่ยวได้มาที่นี่ พอถึงยามเช้าก็จะมานั่งรอใส่บาตรข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆกัน เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานของวิถีชีวิตที่เงียบสงบเรียบง่ายและงดงาม ส่วนวิธีการตักบาตรก็จะหยิบข้าวเหนียวขึ้นมาเป็นก้อนเล็กๆ ไม่ต้องปั้น ใส่ลงไปในบาตรพระครับ การใส่บาตรข้าวเหนียวชาวเชียงคานจะไม่นิยมใส่อาหารใดๆครับ เพราะว่าหลังจากที่ใส่บาตรข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้ว ชาวเชียงคานก็จะทำอาหารไปจังหัน หรือก็คือไปถวายพระที่วัดนั่นเองครับ หากใครมาเที่ยวเชียงคานแล้วสนใจอยากตักบาตรข้าวเหนียว เราก็สามารถติดต่อสอบถามจากทางที่พักที่เราเข้าพักได้เลยครับ เพราะส่วนมากที่พักจะเตรียมของสำหรับการตักบาตรให้นักท่องเที่ยวที่มาพักอยู่แล้ว และใครที่มาเชียงคานแล้วไม่ได้ตักบาตรข้าวเหนียว ถือว่ามาไม่ถึงเชียงคานนะครับ
จังหวัดเลยไม่ได้มีดีแค่ป่าและเขายังมีสิ่งหนึ่งที่น่าหลงใหลของเมืองเลยนั่นก็คือ วัฒนธรรมที่น่าสนใจนั่นเองค่ะ
สถานที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาดเวลามาเที่ยวที่เชียงคานนั่นก็คือ บ้านพิพิธภัณฑ์ไทดำครับ
แหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ครับ
ชมวิถีชีวิตชาวไทยดำ เชียงคานจังหวัดเลยครับ
บ้านพิพิธภัณฑ์ไทยดำ อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย อยู่ห่างจากตัวเมืองเลยประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร และห่างจากอำเภอเชียงคานเพียง สิบเจ็ด กิโลเมตรครับ บ้านพิพิธภัณฑ์ไทยดำ เป็นหมู่บ้านที่ไว้แสดงวัฒนธรรมวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของชาวไทยดำ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสอย่างใกล้ชิด มีการสาธิตทอผ้าในลักษณะต่างๆ นำเข้าของเครื่องใช้ของชาวไทยดำมาจัดแสดงโชว์ไว้ตามบ้านเรือนต่างๆ ให้เราได้ขึ้นไปชม เราจะได้สัมผัสเอกลักษณ์ของความเป็นบ้านพิพิธภัณฑ์ไทยดำที่ถูกจัดไว้อย่างลงตัวเลยครับ และเมื่อมาถึงบ้านพิพิธภัณฑ์ไทยดำกันแล้วนะครับ อันดับแรกเลยที่ไม่ควรพลาดนั่นก็คือการเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเป็นชุดของชาวไทยดำครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะแต่งไม่ได้ เพราะจะมีแม่เฒ่ามาคอยจัดหาชุดแล้วก็แต่งตัวให้ครับ รับรองว่าจะได้ชุดที่ถูกต้องตามแบบฉบับของชาวไทยดำแน่นอนครับ
แลแลฉันแลก็ไม่สมหวัง คู่รักฉันมาหรือยัง ผู้ไทยดำแห่งนี้หลายร้อยปีเจ้าพี่ถูกบัง ถึงที่วันนี้มาพร้อมกัน
หลังจากที่แต่งตัวเป็นชาวไทยดำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็มีการแสดงต้อนรับนักท่องเที่ยวแบบชาวไทยดำให้ได้ดูอีกด้วย เรียกได้ว่าเพลินหูเพลินตาเพลินใจกันเลยทีเดียวครับ
สอจมตอนพี่น้องจูผู้จูก้นสู้เฮือนเพียงเจียงใต้
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านพิพิธภัณฑ์ไทดำค่ะ
อันดับแรกที่เราเจอกันนะคะ เราจะต้องพูดทักทายสวัสดีค่ะ คันเหล่ากัวคือสวัสดี พูดตามนะคะ คันเหล่ากัว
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 แต่ไม่ใช่แค่เขาจะมีแค่การแสดงให้ดูเท่านั้นนะครับ เราก็สามารถเข้าไปร่วมวงฟ้อนรำและเต้นไปกับเขาได้อีกแหมได้ทั้งแต่งตัวเป็นชาวไทยดำได้ร่วมฟ้อนรำอย่างสนุกสนานท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามขนาดนี้อะไรมันจะสุดยอดขนาดนั้นครับเนี่ย
และเมื่อมาถึงที่นี่แล้วสิ่งหนึ่งที่ห้ามพลาดเลยนะคะ นั่นก็คือการนั่งรถอีแต๊กชมสามแหล่งท่องเที่ยววิถีไทยดำค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะไปตอนนี้เรามีสมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งคนค่ะ เดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ น้องไอมอนค่ะ
ไหนๆเราก็มาบ้านพิพิธภัณฑ์ไทยดำกันแล้ว เรามารู้ประวัติของที่นี่กันสักหน่อยนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านนาป่าหนาดจังหวัดเลย บ้านนาป่าหนาดมีประชากรส่วนใหญ่เป็นคนเชื้อสายไทยดำ เนื่องจากชาวไทยดำได้อพยพจากอาณาจักร สิบสอง จุไทยเข้ามาประเทศไทยครั้งแรกตั้งแต่ปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบสาม สมัยกรุงธนบุรีนู่นเลยละครับ แล้วก็มีการอพยพเข้ามาเรื่อยๆ สมัยช่วงต้นรัตนโกสินทร์จนมาปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบ ก็ได้มาตั้งถิ่นฐานกันอยู่ที่บ้านนาป่าหนาดอำเภอเชียงคานแห่งนี้จวบจนปัจจุบันนี้แหละครับ และชาวไทยดำก็ได้จัดทำบ้านพิพิธภัณฑ์ไทยดำเพื่อเป็นแหล่งเผยแพร่และอนุรักษ์วัฒนธรรมตลอดจนชมวิถีชีวิตของชาวไทยดำกันได้ที่นี่ครับ
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าบ้านนะคะ ศาลเจ้าบ้านตรงนี้จะเป็นของเจ้าไทยดำนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าอนุเวียงจันทร์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าภูแก้ว อันนั้นก็จะเป็นเจ้าภูหวดนะคะ อ่า ทำไมถึงมีเจ้าอนุเวียงจันทร์นะคะ ก็เพราะว่าสมัยก่อนนั้นนะคะ อ่า เกิดศึกสงครามนะคะ ชาวไทยดำของเราก็ได้ไปอาศัยอยู่ที่เวียงจันทร์นะคะ แล้วก็ ให้ที่อยู่อาศัยให้ข้าให้ข้าวให้น้ำนะคะ โดยที่ไม่ได้คิดค่าอะไรเลยนะคะ เราถึงได้ตั้งศาลตรงนี้ขึ้นนะคะ ทุกสิบห้าค่ำนะคะ อ่า ชาวบ้านนะคะก็จะทำ อ่า ดอกไม้เทียนคู่นะคะ เอามาไว้ที่บ้านเจ้าเสื้อนะคะ หรือบ้านเจ้าจ้ำนะคะ จะมีบ้านเจ้าเสื้อแล้วก็บ้านเจ้าจ้ำนะคะ แล้วก็ทุกหลังคาจะต้องมาเอาดอกยี่โถคือตรงนี้นะคะ มาใส่ไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะแบ่งดอกไม้นะคะ ใส่ อ่า เจ้าไทยดำบ้าง ใส่เจ้าอนุเวียงจันทร์ แล้วก็ใส่เจ้าภูแก้ว แล้วก็เจ้าภูหวดค่ะ ทุกสิบห้าค่ำนะคะ ค่ะ ทุกสิบห้าค่ำลูก แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะเลี้ยงบ้านนะคะ ทุก ปีหนึ่งก็จะมีอยู่สองครั้งนะคะ คือหมูหัวไร่ไก่หัวนานะคะ อ่ะ กราบก่อนลูก กราบก่อนครั้งหนึ่ง กราบก่อนเร็ว กราบศาลเจ้าบ้านเราก่อน อ่า ไป
กิจกรรมต่อมาที่เราจะไปก็คือไปดูกิจกรรมของกลุ่มการทำสบู่สมุนไพรลอคำแต่พอไปถึงน่าเสียดายครับที่เขาติดธุระด่วนมีความจำเป็นต้องไปทำเด็กๆก็เลยไม่ได้เข้าไปดูกันครับ ต่อมากับกิจกรรมที่นี่เลยครับกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองหมู่สิบสองสิ่งแรกที่น้องๆได้เห็นเมื่อเดินเข้ามาก็คือเครื่องไม้เครื่องมือในการทอผ้าแบบดั้งเดิมไม่มีเครื่องจักรเข้ามาช่วยแบบสมัยใหม่เป็นการทำมือล้วนๆครับและด้วยเหตุนี้เองนี่แหละครับที่นี่จึงเป็นศูนย์เรียนรู้ทอผ้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนอกจากนั้นที่นี่ก็ยังมีการจัดแสดงผ้าทอในแบบต่างๆทั้งลายดั้งเดิมลายประยุกต์ก็มีนะครับแถมยังมีการนำผ้าที่ทอมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า
ถ้าเสร็จแล้วก็มาทำกระเป๋า กระเป๋าตัง
กระเป๋าสวยมากเลย
เห็นไหม
ผ้าพันคอ เสื้อผ้า ผ้าปูโต๊ะก็มีนะครับ
อันนี้อ่านออกไหม อ่านดูซิเมื่อกี้นี้
โกย้อน
ฮะ มันว่าไงนะ โซไดยอน เห็นไหมนี่แหละ
เอ็กซอน
ไม่ใช่ X ซอ ตัวนี้จะเป็นสอเสือลูก ซอไดยอน
ซอไดยอน
ใช่
โซไดยอนแปลว่าอะไรนะคะ
ซอไดยอนขอบคุณค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันไหม
สนุกมากเลยค่ะ ผมสนุกและได้เรียนรู้วัฒนธรรมชาวไทยดำด้วยครับ
ผมได้ดูแล้วครับว่าชาวไทยดำมาจากไหน
นอกจากนั้นเราได้มาใส่ชุดของชาวไทยดำด้วยค่ะ
ใครที่มีโอกาสได้มาจังหวัดเลย ก็อย่าลืมมาแวะที่บ้านพิพิธภัณฑ์ไทยดำกันด้วยนะครับ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ แต่ครั้งหน้าเราก็ยังอยู่ที่เชียงคานนะครับ
แต่จะไปเที่ยวที่ไหน
ต้องรอติดตามนะครับ
ใช่แล้วครับ ในสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาต่อกัน เพราะที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยแห่งนี้ ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอยู่อีกหลายแห่งเลยล่ะครับ นี่แค่ตอนแรกของเชียงคานนะครับ น้องๆ ก็ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ทางด้านวิถีวัฒนธรรมชุมชน เริ่มกันตั้งแต่เช้ากับการตักบาตรข้าวเหนียว ซึ่งเป็นวิถีชีวิตและวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวเชียงคาน แล้วก็ไปต่อกันที่บ้านพิพิธภัณฑ์ไทยดำซึ่งเป็นแหล่งเผยแพร่และอนุรักษ์วัฒนธรรม รวมไปถึงน้องๆ ยังได้รู้ถึงภาษา ได้มาเห็นได้มาสัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวไทยดำว่าเขามีขนบธรรมเนียมประเพณีอย่างไร ประสบการณ์เหล่านี้แหละครับ จะหล่อหลอมให้น้องๆ ได้เกิดการเรียนรู้ ได้รู้จักผู้อื่นและตนเอง จนสามารถนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และอยู่ร่วมกับสังคมที่แตกต่างกันได้ อย่างมีความสุขครับ
เมื่อดีเด้อ
เราพอกันมั้ง